มาดูโจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ม.ต้นปี 67 ข้อ 9 กันต่อนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าป้ายโฆษณารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากป้ายหนึ่ง ติดอยู่บนยอดตึกสูง โอเค เดี๋ยวลองวาดรูปกันคร่าวๆนะครับ สมมติว่า พี่ให้ตัวนี้เป็นป้ายโฆษณาแล้วกันนะ ป้ายโฆษณาใหญ่นิดนึงแล้วกันอ่ะอย่างนี้นะครับ แล้วก็อยู่บนยอดตึกนะครับ อยู่บนตึก สูงนะครับเราก็ไม่รู้แหละว่าตึกสูงเท่าไหร่นะนี่เดี๋ยวลอง ให้ประมาณนี้แล้วกันอ่ะนี่เป็นในส่วนของตึกนะป้ายใหญ่มาก ตึกสูงประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ เขาบอกว่าส้มเนี่ยเขาถอยหลังไปนะครับ เดินถอยหลังไปจากตึกเนี่ย59แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเป็นมุมเงย45องศานะตรงนี้นะ ถอยจากตึกไป59เงยขึ้นไป45องศาเห็นอะไรครับ เห็นขอบล่างของป้ายเนาะ เราก็ลองเดินถอยไปแล้วกันนะ ถอยไป ประมาณนี้แล้วกันอ่ะพี่คิดว่าตรงนี้คือ59แล้วกันนะครับวาดรูปคร่าวๆแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นเป็นมุมเท่าไหร่ครับ45องศานะครับตรงนี้น้องก็เขียนไปเลยว่า45องศาอ่ะวาดรูปกันคร่าวๆนะ ทีนี้ตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ เงยขึ้นไปแล้วก็ไงต่อถอยไปอีกนะครับถอยไปอีกเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นก็เดินถอยต่อไป59แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเป็นมุมเงย60องศานะครับ ถอยไปอีก59ประมาณนี้แล้วกันนะ อยู่เท่าเดิมนะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเป็นมุมเงยเท่าไหร่นะ60องศานะครับประมาณนี้นี่คือ60องศาแล้วกันนะ โอเค แล้วโจทย์เขาบอกว่าอะไรต่อครับ ไอ้60องศาเนี่ยมองเห็นขอบบนของป้ายนะครับก็คือจุดนี้นั่นเองนะ เราก็เลยต้องลากเส้นขึ้นไปเป็นมุมเงย60องศา ไปชนกับขอบบนนะครับขอบบนของป้ายเนาะ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าถ้า1ก้าวของส้มเนี่ยยาว30เซน โจทย์เขาบอกว่าไงนะครับถอยกี่ก้าวนะ59แล้วก็ก้าวละ30เซน ดังนั้นถ้า59ก็คือกี่เซนครับ1ก้าวคือ30เซน59ก็คือเอา50คูณ30ก็จะได้ออกมาเป็น 1,500 เซนติเมตรนะครับอ่ะ แสดงว่าตรงนี้เป็น 1,500 เซนนะ ทีนี้นะครับ แล้วก็ถอยอีกเท่าไหร่นะอีก59แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเจอขอบบน เป็นมุมเงย60องศานะครับ59เหมือนเดิมก็ 1,500 เซนติเมตรนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วโจทย์เขาถามอะไรครับเขาบอกว่า จงหาระยะห่างระหว่างอะไรครับขอบบนและขอบล่างของป้ายนะครับ ก็อยากรู้ระยะนี้นั่นเองนะ ซึ่งเราจะตั้งเป็น x แล้วกันที่ตั้งมันเป็น x นะครับ หา x ได้ก็ตอบโจทย์ข้อนี้ได้แล้ว และโจทย์เขาก็ยังบอกมาด้วยว่าอะไรครับ รูท3มีค่าเท่ากับ 1.7 นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองแก้สมการหาคำตอบกันนะครับ เริ่มเลยข้อนี้เป็นตรีโกณมิติแน่นอนนะครับ มาลองดูกันก็ น้องลองดูรูปสามเหลี่ยมสีแดงตัวนี้นะครับสามเหลี่ยมสีแดงเดี๋ยวพี่ขอปูพื้นให้นิดนึงนะครับ สามเหลี่ยมสีแดงตัวนี้เป็นรูปอะไรครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุมเป็นมุม 45 องศาเนาะ ถ้าน้องเห็นรูปร่างแบบนี้ เราสามารถรู้ได้ทันทีว่ารูปตัวนี้จะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับเพราะว่าถ้ามุมตัวนี้ 45 มุมตัวนี้มุมฉาก มุมตัวนี้ก็จะ 45 องศาด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ แสดงว่าด้านที่ประกอบมุมฉากตัวนี้เขาจะมีขนาดเท่ากันนะครับ มาดูรูปสีแดงของเราตรงนี้นะครับเรารู้ด้านตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 1,500 ใช่ปะด้านตัวนี้ก็จะเป็น 1,500 ด้วยนะครับก็เขียนไปได้เลยนะครับตรงนี้คือ 1,500 เซนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วเราจะทำไงต่อดีนะ สิ่งที่เราทำก็คือเราลองไปมองรูปใหญ่บ้างนะรูปใหญ่คือรูปสีม่วงนะครับตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะใช้เรื่องของตรีโกณมิติช่วยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเขียนแค่ รูปสีม่วงเพียวๆนะครับเพียวๆเลยตรงนี้นะ แบบนี้นะครับ ก็เรารู้ว่า ความสูงตรงนี้เท่าไหร่ครับ x กับ 1,500 รวมกันนะครับน้องก็เขียนไปเลยว่า 1,500 บวก x นะครับตรงนี้แล้วก็มุมตัวนี้60องศานะ ข้างล่างยาวเท่าไหร่ครับตรงนี้ยาว 1,500 บวก 1,500 นะครับก็คือ 3,000 เนาะได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้รูปตัวนี้นะครับ รูปนี้นะในการหานะ เดี๋ยวพี่ขอขยับรูปนี้ไปข้างๆนิดนึงนะครับ ปึ๊บตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้รูปนี้ช่วยนะครับในการหานะ ก็ ใช้ในส่วนของตรีโกณมิติก็คืออะไรครับข้ามชิดข้ามชิดก็คือ แทนนะครับน้องก็เขียนไปเลยว่า เรารู้แล้วว่าแทน60องศาเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับข้ามก็คือ 1,500 บวก x แล้วก็ส่วนด้วย 3,000 ตรงนี้นะครับ แทน60องศามีค่าเป็น รูท3นะครับ ก็ทีนี้เราก็จะได้รูท3เท่ากับ 1,500 บวก x แล้วก็ ส่วนด้วย 3,000 นะ ส่วนด้วย 3,000 ซึ่งรูท3โจทย์เขาบอกว่า ค่าประมาณเท่าไหร่ครับ น้องลองขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะครับ รูท3มีค่าเป็น 1.7 นะครับ ทีนี้เราก็ เปลี่ยนตัวนี้เป็น 1.7 เท่ากับแล้วครับ 1,500 บวก x แล้วก็ ส่วนด้วย 3,000 นะครับ ทีนี้แก้สมการหา x ก็สามารถตอบได้แล้ว เพราะว่าเราตั้งไว้ว่าอะไรครับ ค่า x เนี่ยคือระยะห่างจากขอบบนและขอบล่างนะครับ ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างเอา 3,000 ไปคูณกับ 1.7 นะครับ 3,000 คูณ 1.7 มีค่าเป็น 5,100 นะครับ ก็จะเท่ากับ 1,500 บวก x นะ ทีนี้น้องก็ย้าย 1,500 ไปลบกับ 5,100 นะครับ ก็จะได้คำตอบข้อนี้แหละ x ของเราก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 5,100 ลบกับ 1,500 ได้ออกมาเป็น 3,600 นะครับ หมายความว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า ขอบบนกับขอบล่างของป้ายเนี่ยห่างกัน 3,600 นั่นเองครับ ก็ตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้ตอบ 3,600 นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ